Hi ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องของ GORN NATAKORN นะช่วงนี้ก็คือช่วงต้นเดือนแล้วนะฮะเริ่มต้นเดือนใหม่ของเดือนสิงหาคมเนาะแน่นอนว่าเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะต้องมาเจอกันทุกๆเดือนอีกแล้วนั่นก็คือคลิป favorite ประจำเดือนนะจ๊ะก็ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีของอะไรที่กรชอบบ้างตามกันเลย อย่างแรกเลยแล้วกันเป็นเรื่อง skincare สิ่งที่เราชอบก็คือเจ้าสองตัวนี้นะฮะ คือเราแอบมีการใช้มาได้สักพักหนึ่งโดยที่ไม่ได้ออกสื่ออะไรมากมายนะ แล้วก็มีการลง Instagram ไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ คืออันนี้คือแบรนด์ Puchmary นะฮะ คือมันเป็นมาสก์หน้ากับสบู่นะฮะ นี่เป็นออร์แกนิก เป็นสองตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก ซึ่งมันน่าสนใจมาก เพราะว่าส่วนผสมหลักคือมะขามนะ อย่างสบู่เจ้าตัวเนี้ย อันนี้ก็ใช้ไปแล้วหมดแล้วก้อนหนึ่งนะ นี่เริ่มก้อนที่2แล้ว คือเรามีความรู้สึกว่าสบู่เนี่ยเรายังเฉยๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบในเรื่องของกลิ่นของสบู่มาก เพราะกลิ่นมันเหมือนแบบ ลูกอมมะขามที่มีขายในเซเว่นอะคือจะเห็นว่าเม็ดดำๆดำๆดำๆเนี่ยมันเป็นเนื้อมะขามที่เขาผสมใส่เข้ามาในนี้จริงสบู่ใช้สามารถล้างหน้าได้ไหมเขาก็บอกว่าได้เพราะว่ามันมีค่า pH balance ที่คงที่อยู่อะไรเงี้ยคือไม่ได้ทำให้แบบหน้าดูแห้งตึงจนเกินไปก็เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดที่ดีนะอย่างหนึ่งที่ชอบในเจ้าตัวสบู่มันสามารถตีฟองขึ้นมาได้เป็นแบบคล้ายๆแบบเจ้าตัวโฟมล้างหน้าวิปปิ้งครีมตีฟองได้อาจจะไม่เยอะเท่าขนาดนั้นแต่มันสามารถตีฟองขึ้นมาได้ด้วยการที่แบบไม่ต้องมีแบบตาข่ายตีฟองก็ได้มันคือมันไม่ได้มาเป็นฟองแบบฟองใหญ่ๆแบบสบู่ทั่วไปมันเป็นฟองแบบวิปครีมอะ happy มากแล้วตัวนี้คือมาสก์มะขามที่แบบแกอยากให้ดูเนื้อมะขามที่อันนี้มันมีเยอะกว่านี้นะแต่ก่อนใช้ไปเหลือประมาณแบบครึ่งกระปุกแล้วคือมันเป็นเนื้อมะขามแท้ 100% เลยจริงๆซึ่งแบบดูดิ แล้วคือแบบ จะให้ดูเนี่ยออกมาปุ๊บมันเป็นเนื้อมะขามแบบ 100% แบบแท้มากคือแบบ กรี๊ดมากเพราะเราไม่เคยเจอแบบ มะขามอะไรที่มันเป็นแบบมาเป็นเนื้อจริงๆอะไรเงี้ยปกติเราเจอแบบผสมแบบสารสกัดจากมะขามหรืออะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบค่อนข้างจะตื่นเต้นมากซึ่งหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเอาตรงๆนะคือหนังหน้ามันดีขึ้นได้จริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งด้วยความที่มันเป็นมะขามไงซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามะขามมันมีฤทธิ์ฆ่าความเป็นกรดถูกไหมเมื่อมันเป็นกรดดังนั้นมันก็จะสามารถกัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราออกไปได้มันก็เหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งจากปกติที่เราจะใช้เม็ดสครับถูกไหมซึ่งเอาจริงๆก่อนไม่ค่อยชอบเม็ดสครับหน้ามากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งมันรู้สึกว่าบาดผิวต่อให้แบบสครับแบบเล็กขนาดไหนก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่ามันบาดผิวอยู่ดีดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้เป็นการช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวที่ดีในระดับหนึ่งเราไปเห็นรีวิวเขามามันก็ช่วยในเรื่องของการแบบคนที่แบบน้ำเหลืองระบบน้ำเหลืองไม่ดีคือแบบเหมือนกับว่า เป็นแผลแล้วหายช้าซึ่งมันก็จะไปช่วยลดรอยพวกนั้นได้เร็วขึ้นคือมันช่วยลดได้จริงแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยคงไม่ได้แบบโอ้โหใช้แล้วหายไปทันทีมันก็ไม่ใช่เรื่องปะแล้วการใช้เนี่ยของกรใช้มาสก์ประมาณ5นาทีต่อครั้งแล้วก็อันเนี้ยบอกไว้เลยนะฮะก็ไม่แนะนำให้มาสก์ทุกวันเพราะว่ามันเป็นกรดเพราะมันเป็นมะขามถูกไหมดังนั้นมันไม่เหมาะกับการมาสก์หน้าเจ้าตัวนี้ทุกวันอยู่แล้วไม่งั้นคิดดูสภาพนะว่ามันเป็นกรดมันถึงมันจะเป็นกรดที่ค่าเข้มข้นอ่อนก็ตามแต่มันก็ยังเป็นกรดอยู่แล้วคุณมาสก์หน้าทุกวันทุกวันทุกวัน layer ชั้นมันก็จะแบบหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆจนถึงชั้นเนื้อ ผิวหนังแท้ๆซึ่งมันจะทำให้เกิดผลกระทบตามมานั่นก็คือ 1 ผิวจะไวต่อแสง เมื่อตัวไวต่อแสงเสร็จแล้ว ผิวก็จะหมองคล้ำง่ายอย่างที่ 3 คือฝ้ากระก็จะมาถ้าคุณไม่ใช้กันแดดเลยฉะนั้นแนะนำว่าอย่าใช้ทุกวันใช้ประมาณ 3 วันครั้งหนึ่งก็พอ แล้วที่สำคัญเจ้าตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเว้ยแกคือหลักๆนะเนี่ย ก็ว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องผิว อย่างเช่นรอยต่างๆอาจจะเป็นรอยดำสิวหรือรอยฝ้ากระอะไรเงี้ยแล้วก็พวกรอยแผลเป็นสิวต่างๆ ก็สามารถช่วยได้แล้วก็สำหรับคนที่แบบสีผิวไม่สม่ำเสมอสีผิวหมองคล้ำอยากได้กระจ่างใสก็อันเจ้าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็คิดว่ามันไม่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวนะเพราะมันไม่ได้มีส่วนผสมของตัวใดๆที่มันช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียสิวเลย คนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะบางทีก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะไปช่วยเร่งปฏิกิริยาให้มันเกิดสิวมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นกรดแล้วคือถ้าคุณเป็นสิวหนักๆแล้วคุณมาใช้ค่าความเป็นกรดเนี่ยบางทีอาจจะแบบ คือก็ไม่ใช่หมอนะก็ไม่ใช่แพทย์ผิวหนังก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันแบบจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรมากขึ้นหรือเปล่าอะไรแต่แนะนำว่าคนเป็นสิวอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงอาจจะต้องทดสอบการใช้ก่อนนิดหน่อยนะหรือปรึกษาแพทย์นิดนึงนะฮะว่าสามารถใช้ได้ไหมหรือหลักๆแล้วก็คือไปรักษาหน้าให้หายก่อนไปรักษาสิวให้หายก่อนนะฮะแล้วค่อยแบบมาลองใช้อะไรอย่างนี้นะฮะลองไปดูแล้วกันว่าคืออันนี้มันมีขายในออนไลน์นะฮะก็ลองไปดูที่เพจของ Puchmary แล้วกันเดี๋ยวก็จะแปะขึ้นลิงก์อะไรไว้ให้หรือไม่ก็แปะลิงก์ไว้ที่ description box ข้างล่างนะฮะก็ลองไปสอบถามเขาดูอะไรเงี้ยจบแล้ว skincare มาเรื่องเมคอัพกันบ้างนะฮะกลับมาใช้ในสิ่งที่เราไม่แน่ใจว่าเราเคยเป็นหนึ่งใน favorite หรือยังนะแต่เรากลับมาใช้ในครั้งนี้นะครับเพราะว่ามันจะหมดอายุแล้วอันนี้คือ Benefit The Porefessional นะฮะมันก็เป็น primer ที่ช่วยในการควบคุมความมันแล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีมากๆนะฮะก็เริ่มกลับมาใช้ในช่วงนี้อันนี้คนให้จัดๆแล้วก็ไม่แนะนำเพราะมันจะทำให้หน้าดูแบบเป็นขุยถ้าคุณใช้ หลักๆแล้วก็คือเหมาะกับคนที่หน้ามันหรือหน้าแบบผิวผสมอะไรเงี้ยค่อนข้างจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะกลับมาชอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราคือ NYX Total Control Drop สีที่กำลังใช้คือเบอร์ 7 เป็น dropper อย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นแบบเนื้อ liquid จ๋าๆไปเลย คล้ายๆแบบ MAC Face and Body อยู่ แต่มันจะมีค่าความเข้มข้นมากกว่า MAC Face and Body คืออันเนี้ยมันจะมีความแบบ พอเกลี่ยไปแล้วมันจะไม่เหมือน Face and Body ที่แบบมันจะเหลวๆแล้วนานมากกว่าจะเกลี่ยสม่ำเสมอแต่เนี้ยค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเร็วแล้วก็ให้ความปกปิดเขาเลที่ดี มากๆเรื่องคุมความมันเนี่ยกรยังเฉยๆนะกรยังไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยคุมความมันมากเป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่ก็ทำให้หน้าดูแบบดูอย่างวันนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเห็นป่าว่าหน้ามันจะแบบ finish look มันโอเคอยู่อะแล้วก็ที่สำคัญคือใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่หนักหน้าติดทนก็ทั้งวันก็ไม่ได้หมายถึง24 ชั่วโมงแต่หมายถึงว่าในจังหวะช่วงของการทำงานอย่างกรก็จะมีบริเวณจมูกหนวด คางที่มันจะหลุดออกไปโดยปกติซึ่งรองพื้นทุกตัวจะเป็นแบบนั้นถ้าไม่ใช่ full coverage นะจะหลุดออกไปหมดเลยนะฮะถัดไปอย่างรวดเร็วนะฮะคอนซีลเลอร์อันนี้ Wet n Wild Photo Focus Concealer นะฮะก็คล้ายๆกับ NYX Studio Photogenic Concealer คล้ายๆกันคือเจ้าตัว NYX ของกอมันหมดก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้แทนอะไรเงี้ยก็ถามว่ามันก็แทนกันได้แล้วก็ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้อาจจะหาไม่ได้ในไทยเพราะว่า Wet n Wild เขาไม่ได้มาขายที่ไทยนะฮะอาจต้อง pre-order เอาแป้งให้เลย Butae เป็นแป้งที่ราคาถูกมากนะฮะแล้วก็แบบ คือดีมากเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบดีมากแต่ packaging อาจจะแบบดูแบบสมราคา หลักสิบอะหลักสิบอะไม่ถึงหลักร้อยอะมีความกลิ่นแบบ แป้งเด็กอะระดับหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้สึกว่ามันช่วยการควบคุมความมันนะแต่ก็ทำให้ความรู้สึกว่ามันก็ให้ความปกปิดที่ดีระดับหนึ่งอยู่เลยในการเซตแป้งอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็คือมันก็ราคาถูกมากๆอะไรไฮไลท์นะฮะ NYX Born to Glow Liquid Illuminator นะฮะอ่านชื่อสีไม่ออกขอโทษมันเป็นสีชมพูเกลือเนี้ยจะไฮไลท์ที่แบบให้ก่อนลองพื้นนะฮะไฮไลท์มันสวยมากแกมันให้ความเป็นลุคธรรมชาติมากๆนะฮะแต่ว่ามันด้วยสีของมันหรืออะไรไม่แน่ใจนะมันจะทำให้ความรู้สึกว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เห็นรูขุมขนชัดขึ้นมานิดนึงแต่คือส่วนตัวแล้วก็เป็น highlight addict อยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ก่อนลองพื้น happy มากแกและราคาถูกมากราคาหลักร้อยเองเขียนคิ้ว Cosluxe Slimbrow Pencil เลยช่วงนี้การแต่งหน้าจะมีบ่อยขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มอินกับผลิตภัณฑ์ชนีมากขึ้นโดยเฉพาะการเขียนคิ้วอะไรเงี้ยแล้วซึ่ง Cosluxe ตัวเนี้ยมันแท่งดินสอมันเล็กนิดเดียวมากก็เลยแบบเขียนง่ายแล้วเส้นคม happy โคตรๆนะฮะจะมี spoolie brush ซึ่งแบบ spoolie ไม่ไก่กานะจ้าเกลี่ยได้ดีมาก happy โคตรๆและราคาไม่แพงเลย blush on นะฮะ Sleek Blush เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนสีนิดนึงอันนี้คือสี Pomegranate จะเป็นสีแบบ ม่วงๆชมพูแบบนี้คือจากที่เห็นเนี่ยมันอาจจะดูแบบเข้มเกินไปแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้มเลยนะคือเราสามารถเกลี่ยมันให้อ่อนๆลงได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นสีม่วงก็จริงแต่พอทาไปจริงๆบัตรอ่อนๆมันจะกลายเป็นอ่อนชมพูแดงอ่อนๆแล้วเลื่อนแล้วเลื่อน happy ชอบอีกอันนึงนะคะเป็น palette eyeshadow ที่เรารู้สึกว่าเราใช้มาตลอดไม่ว่าจะแต่งหน้าใครแต่งหน้าตัวเองแต่งหน้าอะไรก็ตามแต่เราก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาเป็น mix and match ตลอดอันนี้คือ Naked Basic นะฮะจาก Urban Decay เป็นโทน neutral ที่มีสีหนึ่งที่เป็นสี shimmer คือสีนี้คือสี Venus มีผลึกของความเป็น shimmer นิดหน่อยนะฮะก็ใช้ได้ดีในการแบบไฮไลท์โหนกคิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้าคนที่ใส่แต่งหน้าจริงๆ ก็มีก็ดีนะคือมันเป็นแบบเอาไว้เป็น transition shade ได้เลยอะเวลาแบบจะแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยคือควรมีไว้เป็น transition shade อันสุดท้ายนะฮะอันนี้คือ Spray Fix Plus จาก MAC นะฮะที่มาชอบเจ้าตัวนี้เพราะว่าช่วงหลังๆเราตอนเนี้ยคือก็เป็นคนที่น่าชอบการแบบหน้า glow glow มากขึ้นจะไม่ชอบหน้า matte แล้วอะไรเงี้ยแล้วเจ้าตัวเนี้ยมันเป็น Fix Plus ที่นอกจากเซ็ตเครื่องสำอางได้ดีแล้วเนี่ยมันยังให้ความรู้สึกว่า finish look เป็นแบบ glow glow อะเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ เนี่ยคือเห็นป่ะว่าพอหลังใช้แล้วปุ๊บหน้ามันจะดูแบบ glow ดูแบบดูมีอะไรอะแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับหน้าได้แบบ happy โคตรๆนะฮะก็หมดแล้วฮะนี่แหละคือ July Favorite ของกอนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็กด Subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ Subscribe ช่องของกอนนะฮะงั้นก็ไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิป Favorite ประจำเดือนหน้านะฮะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย